สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station วันนี้มุมสวนชวนคุยค่ะ จะพามาคุยเรื่องเกี่ยวกับซุ้มกุหลาบ ดูนี่ต้นนี้นะคะ คือ โรแมนติกตูตูค่ะ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นกิ่งกระโดงชี้ขึ้นมาแบบนี้เลย พุ่งขึ้นไปเลยซุ้มอีก แต่ว่าเวลาที่เราเอากุหลาบเข้าซุ้มเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำให้กิ่งของเขาเนี่ยเป็นทะแยงแบบนี้ค่ะ ทะแยงแบบนี้นะคะ พอทะแยงแล้วเนี่ยเขาก็จะมี กิ่งแตกขึ้นมา จาก กิ่งหลักแบบนี้นะคะ ทะแยงขึ้นมาแล้วก็จะเห็นดอกตรงนี้ไม่ต้องปีนดูนะคะ อันนี้พี่ก็ พยายามทำเป็นมุม ไม่ให้ตรงนะคะ จริงๆน่าจะโน้มมาอีกนะ แต่ว่ากิ่งมันแข็งก็เลยทำได้แค่นี้นะคะ ก็นี่ก็คือการเอากุหลาบเข้าซุ้มค่ะสำหรับต้นโรแมนติกตูตูนะคะ มีต้นอื่นให้ดูด้วย คราวนี้มาดูต้นนี้บ้างดีกว่า ชอบมากเลย นี่คือมิสฮอลแลนด์นะคะ กุหลาบสีขาวตัดดอก สวยอ่ะ ชอบ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนี่ค่ะ จะให้ดูศัตรูพืชในสวนของพี่คือนี่ ต้นแววมายุรา พี่เนี่ย ชอบแววมายุรามาก เพราะเขาสีสันสดใสนะคะ แล้วนี่มีต้นขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ แต่ศัตรูพืชมาดู ในสวนของพี่ศัตรูพืชตัวร้าย ที่เป็นพืชคลุมดินที่จะเจอก็คือนี่ค่ะ หอยค่ะ หอยนะคะ เนี่ยเขายังไม่ตายนะคะ เป็นนะคะเนี่ย หอยค่ะ นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่นะคะ บางทีนะตัวใหญ่มากเลยล่ะค่ะ เราต้องคอยดูถ้าเป็นพืชคลุมแบบนี้นะ บางทีตัวใหญ่จนตกใจเลยค่ะ ตัว ต้นนี้เนี่ยพี่ เหมือนเขาตายนะ แต่ก็ เขาก็จะมี ต้นอ่อนขึ้นมาเยอะเลยล่ะค่ะ ก็จะได้ต้นที่ งอกจากเมล็ดนะคะ อันนี้ก็เก็บหอยไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูกุหลาบต้นต่อไปนะคะ วันนี้คุยกันเรื่องซุ้ม อันนี้ซุ้มอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบสองตานะคะ เนี่ยเป็นแบบสองตาก็คือเป็น โรแมนติกตูตู โอ้ไม่ใช่ค่ะ อเล็กซานดีนกับภูมิ พี่เนี่ยตัดแต่งไม่ค่อยเป็น คือใจไม่ถึงกับการตัดแต่งก็ปล่อยให้ยาวขึ้นไป ซึ่งไม่ถูก เราควรจะตัดแต่งแล้วก็โน้มเขา ทีนี้ซุ้มที่ทำเนี่ยก็จะลักษณะเป็นไม้ที่เขาขายกัน แล้วก็มีแขนอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่า เราต้องคอย ตัดแต่งจัดให้เขาเข้ามุมให้ดีนะคะ อย่างอันเนี้ยไม่เดี๋ยวต้องหาเชือกมาผูกนะคะ เนี่ย ส่วนเชือกที่ใช้พี่ใช้เชือกแบบนี้นะ เวลาที่ผูกต้นไม้เข้าซุ้มอ่ะพี่ใช้เชือกแบบนี้ มันจะเป็นเชือกยืดๆนะคะ ถามจากร้านเขาละเป็นเชือกที่เขาใช้ทำชุดชั้นในเนาะแล้วก็เอามาขายเป็นกิโลค่ะ กิโลละ60 บาท เวลาที่เราผูก กุหลาบหรือว่ากิ่ง ต้นไม้เนี่ย พอกิ่งเขาโตเนี่ยก็สามารถที่จะขยายตัวได้ แต่อันนี้จริงๆแล้วน่าจะใช้แขนที่แข็งๆแบบนี้ที่เขาขายเป็นชุดนะ ชุดละ10 อัน เดี๋ยวพี่จะซื้อมาใส่ ซุ้มอันนี้เป็นซุ้มที่เราทำเองนะ เห็นไหมคะ พอตัดแต่งแล้วก็โน้มเขาเนี่ยเขาก็จะแตกออกมา อันนี้น่าจะเป็นภูมิ ส่วนตรงนู้นเป็นอเล็กซานดรีนนะ เพราะว่าต้นหนึ่งเขามี2สายพันธุ์ค่ะ อันนี้มาดู อันนี้ค่ะ อยากจะโชว์ ชอบมาก นี่แม็กซ์ไปค่ะ อันนี้แม็กซ์ไปปลูกไว้ในเข่งนะคะ ออกดอกเยอะแยะเลย ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเขาขึ้นตรงๆไว้ดีอ่ะ ต้องโน้มๆหน่อย อันนี้เราก็ไม่ได้โน้มอะไรมากมายนะ เพราะว่าตอนนั้น เราไม่ได้ใส่ซุ้มไง ทำเป็นไม้แบบนี้ ซึ่งพี่เคย เอาไม้มาปักแบบนี้ให้Raining Blue ปรากฏว่าผุหมดเลยค่ะ แต่ Max Spice เนี่ย ตรงนี้พี่พยายามให้โปร่งโดยการเอาต้น Prosperity ตรงนี้ออกไป เพื่อจะให้ตรงนี้โปร่งนะคะ ก็ได้เป็น Max Spice แบบนี้ แล้วเป็นซุ้มแบบบ้านๆเนาะ ส่วนอันนี้ค่ะ ซุ้มโค้ง การเอากุหลาบ ขึ้นซุ้มโค้งเนี่ยนะคะ เราก็ต้องดูกุหลาบที่เขาเหมือนกับเป็นกุหลาบที่พุ่มสูงสักหน่อยนะก็จะได้ซุ้มโค้งที่ดีค่ะ อันนี้พี่เพิ่งเริ่มทำได้ อาทิตย์เดียวเองนะคะ ด้านนี้เป็น ต้น Spirit of Freedom นะคะ คืออยู่ในกระถางแล้วก็ยกมาเป็นซุ้มสีขาว ส่วนอันนี้ก็เป็นนี่แหละค่ะ เป็น บิชอป ก็เราก็จะจับเขาขึ้นซุ้มโดยการที่ โน้มกิ่งเขาเข้ามานะคะ ซุ้มโค้งเนี่ยโน้มกิ่งเขาเข้ามาแล้วก็ผูกเข้ากับตัว ซุ้มค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะตัดแต่งให้สั้นนะคะ แล้วเขาก็จะ ขึ้นมาตามซุ้ม อันนี้เพิ่งเริ่มทำนะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นซุ้ม ที่เปลี่ยน ต้นคอนสแตนต์นะคะ ซุ้มนี้แข็งแรงดี ก็คิดว่าคอนสแตนต์อาจจะต้องไปแจมตรงนู้นเนี่ย ถ้าเราทำในลักษณะแบบนี้นะดูคอนสแตนต์นะคะ เนี่ย กิ่ง ทำลักษณะแบบให้เขาโค้งแบบนี้เป็นมุม 45 องศาหรือโค้งๆอย่างเงี้ย กิ่งก็จะแตกออกมาอย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้ซุ้มสวยแล้วก็ กุหลาบก็จะเต็มดูเต็มซุ้มเลยนะคะ ต่อไปที่พี่อยากจะให้ดูซุ้มต่อไป อันนี้ สวยดีนะ ชอบ ออกดอกบ่อยมาก ก็คือนี่ละค่ะ มาโซละเขาเป็นกุหลาบที่ เลี้ยงง่ายจริงๆ ใบสวยมาก ดูใบของเขานะคะ สวยแล้วก็ดอกก็มีสีสวยด้วยค่ะ แล้วก็ จัดซุ้มให้เขาเนี่ย ซุ้มแค่150เซนเอง 150 เซนพอเราเอามาปักลงดินเนี่ยนะคะ มันก็จะเตี้ยนะ แต่ก็ยังไม่คิดว่าจะเปลี่ยนซุ้มหน้าเนี้ย นะคะ พอเต็มซุ้มแล้วเขาก็จะสวยมากเลยกุหลาบเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ พอ ถ้าเราทำให้มันเขากิ่งโค้งๆใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ค่อยได้โค้งสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นกิ่งตรงๆ ตรงๆ แต่ก็มีแตกออกมานะคะ สวยค่ะ มาโซล่า ดูใบชอบ นี่ค่ะ ซุ้มเนี้ยทำมา ได้สักพักหนึ่ง นะคะ ก็คือ ต้น เชเอมานูเอล คือถ้าเป็นกุหลาบที่เขาเลื้อยพุ่มสูงเนี่ยจะดีมากๆเลย อย่างเงี้ยนะคะ เขาสูงเขาจะขึ้นซุ้มได้เร็วนะคะ แล้วก็เวลาจัดก็คือพยายามจัดให้เขาเป็นมุมทะแยงอะค่ะ อย่างเงี้ย อันนี้เห็นไหมคะ อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราจะจับ เดี๋ยวพี่จะต้องจับก็คือจับให้ทะแยงมาอย่างนี้ นะคะ ผูกเขาทะแยงมาอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเขาก็จะแตกออกมาจากด้านข้างๆนี่อีกนะคะ ซุ้มโค้ง ตอนแรกพี่คิดว่าสงสัยจะทำไม่ได้เนาะ เพราะว่า จริงๆแล้วไม่เคยปลูกกุหลาบไง แต่พอจริงๆ พอเรามาลองทำความรู้จักกับ ต้นไม้แล้วเนี่ย พอมันก็ทำได้นะ อันเนี้ยต้นเนี้ยปลูกได้6เดือน แต่ซุ้มเนี่ยเพิ่งทำได้ประมาณสัก2เดือนมั้ง ไม่ถึง2เดือนแล้วค่ะ เปลี่ยนซุ้มให้เขา ตอนเปลี่ยนเนี่ยยากนะ เพราะหนามเยอะ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ โมนาลิซาเนี่ยกิ่งนี้เห็นไหมคะ อย่างเงี้ย พี่ก็จะต้อง เอามาเข้าซุ้มใช่ไหม แล้วก็ เนี่ยค่ะ จับอย่างนี้ นี่ อย่างนี้นะคะ ไม่มีเชือกมาด้วย แต่จะจับลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เขาเนี่ย สามารถที่จะแตกกิ่งออกมาจากตรงนี้ แล้วก็ ยอดก็จะพุ่ง อันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่มาจากกิ่งกระโดงนะคะ เริ่มไปแล้วโมนาลิซา มีคนคอยเชียร์อยู่ ข้างบ้านมาคอยเชียร์ว่าเมื่อไหร่ฝั่งนี้จะ มีกุหลาบขึ้นมาสักทีเริ่มแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะจับผูกแบบนี้ เผอิญไม่ได้หยิบเชือกมาด้วย ค่ะเดี๋ยวมาดูอีกซุ้มหนึ่ง ก่อนจะ ไปทำ อย่างอื่นก่อนจะไปปลูกต้นไม้มาดูนี่ค่ะ ชอบมากเลยคือ Raining Blue ตอนแรกเป็นซุ้มไม้นะคะเป็นไม้ปักเป็นแบบสามมุมอ่ะแล้วก็เอาไม้เนี่ยมาปักปรากฏว่าไม้ผุเพราะว่าเราเนี่ยรดน้ำบ่อยด้วยอะไรด้วยนะคะไม้ก็เลยผุไปก็เปลี่ยนเป็นซุ้มกลมแบบนี้เวลาที่ขึ้นซุ้มอย่างที่บอกแล้วก็คือ ต้องทำให้เขาทะแยงค่ะอย่างนี้ อย่างนี้นะคะแล้วเขาก็จะแตกออกมาข้างๆ อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีดอกนะคะแต่ สิ่งที่ควรระวังเกี่ยวกับ Raining Blue ก็คือ กิ่งเขาเนี่ยจะออกด้านข้างเยอะแยะไปหมดเลยต้องคอยตัดแต่งนะคะหนามก็เยอะด้วย นี่มีดอกสวยๆ พี่พบอย่างหนึ่งนะ Raining Blue มีอยู่2ต้นเปรียบเทียบกัน ต้นนี้จะถูกแดดครึ่งวันสีจะสวยแต่อีกต้นหนึ่งอ่ะโดนแดดทั้งวันสีค่อนข้างซีดค่ะ อันนี้ถูกแดดครึ่งวันก็สีสันเขาก็สวยดีนะคะ เนี่ย เราก็จะเนี่ยทำมุมทะแยงอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คงจากกันแค่นี้นะคะ นี่จากกันกับ Raining Blue สวยๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ